สวัสดีครับเพื่อนครับ มะโหนกนักเล่าข่าวครับ วันนี้วันที่ 1 มกราคม 2568 ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีปีใหม่นะครับ ก็ผมมีข่าวชิ้นหนึ่งนะ มาเล่าเพื่อนฟังเมื่อคืนก็โอ้โห ที่ สยาม พารากอนใช่ไหม มีงานเขาดาว นะครับ ก็มีคุณลิซ่ามาแล้วก็นู่นนี่นั่นมาโอ้โห กระหึ่มนะครับเมื่อคืนสุดยอดเลย ทั่วโลกครับ ทั่วโลกเสนอข่าวชิ้นนี้นะครับว่าโอ้โห สุดยอดเลยสุดติ่งกระดิ่งแมวครับ แล้วก็หลายจังหวัดนะ มีทุกจังหวัดนะที่ จัดเขาดาวนะ ผมก็ได้มีโอกาสไป สวดมนต์ข้ามปีนู่นนี่นั่นก็ว่าไป แต่ว่าก็ดีใจกับประเทศไทยครับว่า นักท่องเที่ยวมาประเทศไทยโอ้โห สุดยอดครับ เงินสะพัดครับเมื่อคืนเงินสะพัด ก็ มีนักท่องเที่ยวเข้าไปรีวิวนะรีวิวเรื่องประเทศไทยเราว่าเข้ามาบ้านเรานะครับหนึ่ง อาหารดี สตรีทฟู้ดนะฮะอาหารดีแล้วก็ผู้คนนะอัธยาศัยดีมาก มีความยิ้มแย้มแจ่มใส สยามเมืองยิ้มครับ แล้วก็ เอาง่ายว่ามาประเทศไทยนี่ไม่ผิดหวังครับ เพื่อนไม่ผิดหวัง คนไทย friendly มาก friendly มาก แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ทำรีวิวครับ รีวิวเยอะแยะมากเลยว่า ผู้คนเป็นมิตร แล้วก็มาแล้วก็รู้สึกปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยการเดินทางก็สะดวกสบาย รถไฟฟ้านู่นนี่นั่นก็โอ้โหสุดยอดครับ ก็ชื่นชมนะครับ แล้วก็คนไทยเราเนาะ ใจดีอยู่แล้ว <laughs> เห็นคนต่างชาติใจดีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเก็บมาเล่าให้ฟังว่านะครับ เราก็ ปี 2568 น่าจะเป็นปีทองของประเทศไทยครับ ผู้คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวนะฮะ แล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยนะ เราก็น่าจะมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับ ก็หวังว่า <laughs> เศรษฐกิจคงดีขึ้นนะครับ เพราะว่าคนไทยเรา friendly อยู่แล้วครับ ก็ อย่างที่เราให้ฟังฮะ เขตอุทยานแห่งชาติ หมูด้งหมูเด้งเราโอ้โห ต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างสุดติ่งกระดิ่งแมวครับ ก็ เก็บมาเล่าเพื่อนฟังนะครับ เราก็รักษา ความดีไว้ก็แล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ขออวยพรให้เพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับผม ขอให้มีความสุขไม่เจ็บไม่จนตลอดชีวิตครับ แล้วก็ อย่าป่วย นะครับ ห้ามป่วยห้ามป่วยเด็ดขาดนะครับ ดูแลตัวเองแล้วก็มีความสุขกับครอบครัว ดูแลครอบครัว สถาบันที่ดีที่สุดคือสถาบันครอบครัวครับนะครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมะโหนกนักเล่าข่าวครับ อวยพรเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ